สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับการทำภาพจิ๊กซอว์นะคะ เริ่มต้นเลยก็ ไป แทรกภาพมาก่อนนะคะ ก็ ไปที่ไฟล์เพื่อที่จะ Open ไฟล์ภาพที่เรา จะทำภาพจิ๊กซอว์ นั้นขึ้นมานะคะ ก็เลือกเลย ว่าเราจะทำภาพไหนให้มันเป็นภาพจิ๊กซอว์นะคะ ก็จะเลือกมาสักหนึ่งภาพนะคะ ก็ เอาภาพตัวนี้แล้วกัน ภาพวิวธรรมชาตินะคะ ก็คลิกที่ Open ก็จะเจอภาพมาแสดงที่หน้าต่างตรงนี้แล้วนะคะ อ่า เรามาดูแถบทางด้านขวาเลย ก็จะมีอ่าตัวนี้ ให้เพิ่ม layer นะคะ อ่าเราจะเพิ่ม layer หนึ่งก็คือเราจะก๊อปไฟล์ภาพเดิมนะคะ อ่าให้มาเป็น layer หนึ่ง แล้วก็กด Control J เลยนะคะ Control J อ่า กด Control J ที่ คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็จะเจอ layer หนึ่งขึ้นมา พอเจอ layer หนึ่งแล้ว ให้เราคลิกเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกตัว มันก็จะเป็น layer สองก็จะเห็นขึ้นมาปรากฏตัวขึ้นมา อ่าแล้วก็ คลิกที่ layer สองลากมัน มาไว้ตรงกลางนะคะ อ่าให้มันมาตรงกลางให้ได้ มาไว้ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมา แล้วก็ ไปคลิกที่ Edit เลยนะคะ ไปที่ Fill ก็จะมีอ่า ช่องตารางนี้ขึ้นมา ตรงนี้นะคะให้เลือกเป็นอ่าจะเลือกพื้นหลัง background ให้มันเป็นสีขาวนะคะ เห็นไหมมันจะมีบอก color สีอะไรต่างๆ black หรืออะไรต่างๆ แต่ที่นี้ให้เลือกสีขาวนะคะ ก็กดที่ที่ไว้อ่า แล้วก็กดโอเคเลย ก็จะเห็นนะคะว่า layer สองที่เราเลือกมานั้น เป็นสีขาวแล้ว ไปที่ layer หนึ่งเลย คลิกเลยนะคะ แล้วเราก็สังเกตว่าจะมีแถบเมนูข้างบนนี้ให้บอกนะคะ อ่าเราก็มาคลิกที่ตัวนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะมันก็จะเป็นแถบเมนูให้แต่งภาพ มันก็จะบอกนะคะว่าจะทำอะไรต่างๆตัวนี้เห็นไหมคะ ก็คลิกตัวนี้มันจะเป็นภาพจิ๊กซอว์หรือภาพต่างๆ มันก็มีลักษณะการแต่งภาพที่ไม่เหมือนกัน แต่ตัวนี้นะคะ มันก็จะทำเป็นภาพจิ๊กซอว์ของเรา ก็คลิกเลย ก็จะเห็นภาพมันจะมี เส้นใหญ่ๆหรือว่ามันไม่มีมิตินะคะ เราก็กลับมาคลิกที่ layer หนึ่ง double click นะคะ ก็จะมี layer style นี้ขึ้นมา ให้เราปรับแต่งได้นะคะ ก็จะ ปรับแต่งให้ดูก่อนเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ตรงนี้มันก็ สามารถปรับแต่งได้แล้วก็คลิกๆเลย เห็นไหมคะ Color ภาพมันก็ จะดูเหมือนมีมิติอะไรขึ้น เห็นไหมคะ ตัวนี้ ก็จะเป็น ปรับลดขนาดของแสงภาพจะเอาแบบไหน ก็คลิกปรับได้ ค่ะ เสร็จแล้วก็ ดูไม่ยากค่ะการทำภาพจิ๊กซอว์ ก็จะมีเท่านี้นะคะ เราปรับ ปรับเสร็จแล้วเราก็มากดที่โอเคเลยเราก็จะได้ภาพจิ๊กซอว์นั้นขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งไฟล์ภาพนะคะ เซฟให้มันเป็น ไฟล์ภาพให้มันเป็น JPEG ทุกครั้งนะคะที่จะ ทำการเซฟภาพ มาคลิกที่ JPEG นะคะ ก็ เก็บไว้สัก มาไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกัน ก็เซฟเลย คลิกโอเคนะคะ เราจะกลับไปดูที่หน้าเดสก์ท็อปของเรานะคะว่ามันจะมีภาพ ขึ้นมาไหม เห็นแล้วนะคะก็คลิกขึ้นมาเลย นี่นะคะก็จะเจอภาพจิ๊กซอว์ที่เราทำไว้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับ การทำภาพจิ๊กซอว์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ